Growth Marketing คอร์สย่อยที่ หนึ่ง ก็คือเรื่องของการเข้าใจ Online Marketing ในมุมของภาพรวมหรือ Overview นะครับ เรามาดูรายละเอียดกันนะครับ ในสไลด์เราก็จะเห็นว่าการที่เราเข้าใจในเรื่องของการทำ Online Marketing ในมุมของ ทั้ง Overview และ Workflow อันนี้เนี่ยเราจะเข้าใจในมุมของ Universe เลย ซึ่งเวลาเราเข้าใจทุกซอกทุกมุมเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราจึงจะสามารถที่จะเลือกทำ Digital Marketing ที่เหมาะกับธุรกิจของเราได้ แล้วก็เรียนรู้ในเรื่องของการทำ Marketing Funnel ที่ต้องวางกลยุทธ์ว่าเราจะเลือกเริ่มต้นทำ Top Funnel ก่อน ซึ่งเป็นกลุ่มเป้าหมายที่ยังเป็นมุมกว้างนะครับ หรือ Middle Funnel ก็คือกลุ่มลูกค้าที่กำลังเปรียบเทียบ สินค้าแบรนด์เรากับแบรนด์คู่แข่ง หรือจะเป็นกลุ่มที่เป็น Bottom of Funnel คือ Funnel ล่างที่กำลังจะตัดสินใจซื้อกำลังจะจ่ายเงินนะครับ เป็นต้น เมื่อเราเข้าใจเรื่องของ Funnel พวกนี้แล้ว เราก็จะสามารถเลือก นะครับวิธีการในการที่จะเข้าถึงลูกค้าในกลุ่มต่างๆที่แตกต่างกันได้ ต่อมาก็คือเป็นการค้นหา กลุ่มเป้าหมายนะครับ Find your audience ไม่ว่าจะเป็น Custom Audience ที่มี Data ของลูกค้าเราอยู่ในมือเราอยู่แล้วนะครับ แล้วนำมาทำเป็น Lookalike Audience ก็คือกลุ่มเป้าหมายที่มีความคล้ายคลึงกันที่ จะสามารถเป็นลูกค้าเราได้ในอนาคตเป็นต้น ต่อมาก็คือต้องเข้าใจในเรื่องของ Customer Journey โดยที่เราจะดูในเรื่องของประสบการณ์นะครับ การสร้าง Experience ที่ดีนะครับ การเข้าใจว่าเขาเริ่มต้นที่ยังไม่รู้จัก สินค้าหรือบริการเรา เราจะสามารถเข้าถึงพวกเขาได้อย่างไร เมื่อเขาเริ่มสนใจนะครับใน Funnel กลางแล้วเนี่ย เราจะทำอย่างไรให้เราเหนือคู่แข่งได้ และ Funnel ล่างที่เขากำลังจะซื้อ ทำอย่างไรเราถึงจะไปปรากฏตัวให้เขาในระหว่างที่เขากำลังจะกดซื้อได้นะครับ ส่วนช่วงบ่ายจะเป็นในเรื่องของการเข้าใจในเรื่องของ Marketing Funnel และ Growth Loop ซึ่งจะต้องเข้าใจในเรื่องของ Mindset ต่างๆ และกลยุทธ์ ที่จะนำมาใช้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการทำให้ลูกค้าเก่า ซื้อซ้ำซื้อเพิ่มบอกต่อ ซึ่งนำมาเชื่อมกันกับ Marketing Funnel และเราจะต้องเข้าใจ Online Marketing Workflow ทั้งหมดนะครับ หลังจากนั้นเมื่อเรียนคอร์สนี้จบ เราจะสามารถวางแผนการ แผนที่ที่เราจะเดินทาง สิ่งที่เราจะต้องเริ่มเริ่มทำ ก่อนหลังเป็นอันดับ หนึ่ง สอง สาม สำหรับธุรกิจของเรา อันนี้ก็จะเป็น เรื่องของภาพรวมที่จะแนะนำว่าการเรียนคอร์ส Growth Marketing ในทุกๆ ครั้งเนี่ยควรจะเริ่มต้นจากคอร์สย่อยที่ หนึ่ง ก่อน